นี้จะชวนคุณผู้ชมมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอายุยืน แต่อายุยืนด้วยอาหาร วันนี้มีอาหารอะไรบ้างที่คุณหมอพรเทพบอกว่าเป็นเคล็ดลับที่อยากนำมาฝากคุณผู้ชม ไปร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เอาของมาโชว์ข้างหน้านี่ประมาณ
ค่ะ
ห้าหก อย่างนะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ได้บันทึกไว้ในองค์การอนามัยโลกแล้วว่าทำให้คนกินอายุยืน
ค่ะ
เดี๋ยวต่อก่อนไปถึงเรื่องอาหารเนี่ยทั้งห้าอย่างเนี่ยอยากจะแนะนำองค์ประกอบที่สำคัญอีกสี่อย่างนอกจากอาหาร
อะไรคะคุณหมอ
ที่จะทำให้คนอายุยืนนะฮะ
อืม
อันแรกสุดเลยคือการออกกำลังกาย
สำคัญ
สำคัญมากอย่างวันนี้เนี่ยเช้ายันบ่ายเนี่ยผมเดินไปแล้วทั้งหมด
อืม
หกพัน กว่าก้าวแล้ว
หกพันห้าร้อยห้าสิบสามก้าว
อ่าเดี๋ยวตอนเย็นก็ไปอีก สี่พัน ก็เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก้าว
โอ้โห
แต่ไม่ต้องเอาแบบนี้นะเอาแค่สามสิบนาทีพอแล้วอันที่หนึ่งเลยออกกำลังกายสามสิบนาทีต่อ
<laughs> ต่อครั้ง
ครั้ง อาทิตย์ละห้าวัน
อืม
อย่างติดต่อกันนะ
ค่ะ
สามสิบนาทีทีนี้นอกจากออกกำลังกายแล้วก็ชีวิตระหว่างวันก็พยายามอย่าเหนื่อยนิ่งไม่ใช่พอไปถึงที่ทำงานก็นั่งแปะแล้วไม่ไปไหนเลยนะ
ทำงานเสร็จก็กลับบ้านแค่นั้น
เขาต้องขยับพอสักชั่วโมงหนึ่งก็ขยับลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินไปห้านาทีเดินกลับห้านาทีทำทีเหมือนจะไปเข้าห้องน้ำแต่ไม่ได้ไปไปล้างมือแล้วก็ลูบหน้าหน่อยสว่างขึ้นมาเดินหายง่วงด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายก็เผาผลาญแล้วทำให้ร่างกายเราเนี่ยก็ชุ่มกระชวยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
อันที่สองคือเรื่องอารมณ์
อ้อ
เนี่ยเราจะต้องหัดเป็นคนยิ้มเก่งนะ
ยิ้มหวานด้วย
คิดถึงเรื่องสนุกสนานแล้วก็ต้องหัดเซลฟี่
นี่ค่ะคุณหมอ
อ่าเราเซลฟี่สิครับเซลฟี่หน่อยเนี่ย
เซลฟี่ค่ะ <laughs>
หัดเซลฟี่เพราะเซลฟี่ทีหนึ่งยิ้มทีหนึ่ง
อืม
ยิ้มก็ได้ความสุขสารดีๆเข้าไปในสมองโดปามีนเอนโดฟินก็จะหลั่ง
อ๋อ แฮปปีนะคะ
อารมณ์ต้องดียิ้มถ่ายเซลฟี่ร้องเพลงเต้นรำฟังเพลงแล้วต่อไปก็คือต้องมีเพื่อนคุย
อ๋อ แบบคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
เอ่อ อ่าต้องคุยกันแลกเปลี่ยนกันเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วเซลฟี่เสร็จแล้วก็ส่งรูปไปเพื่อนดูแล้วก็คุยกันในไลน์อ่ะ
อา ทักทายกันหน่อย
ทักทายกันคุยกันยังไงก็ได้ให้มีความรู้สึกว่าเรามีเพื่อน
ค่ะอืม
อบอุ่น ชีวิตก็จะสนุกเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีเวลาสักวันหนึ่งก็สักห้าหรือสิบนาทีนั่งอยู่กับตัวเอง
อ
เงียบๆทำสืมาธิหน่อยเพราะการทำสมาธินี่ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นนะ
ม ค่ะ เหรอคะคุณหมอ
ทำให้ความจำดีขึ้นนะ
ว้า
แล้วอัลไซเมอร์ก็จะน้อยลงนะ
ว อืม
แล้วสุดท้ายในเรื่องอารมณ์ก็คือต้องรู้จักสัมผัสคนกอดกันแต่ตัวท้องต้องตัวกันมีความรู้สึกว่าฮอร์โมนพวก ออกซิโตซินจะหลั่ง
ค่ะ
ถ้าเราอารมณ์ดีฮอร์โมนดีๆมันจะออกมาทำให้มีความสุขและเซลล์ก็จะร่าเริงอายุยืนอันที่สามก็คือจะต้องนอนหลับให้ครบวันละ
ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมง
อืม การพักผ่อนสำคัญ
สำคัญมากๆเลยถ้านอนไม่ครบ
ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยร่างกายเราไม่ได้พักผ่อน
ไม่ได้ซ่อมแซ
ไม่ได้ซ่อมแซมโดยเฉพาะช่วงสี่ทุ่มถึงตีสอง
ม ค่ะ
ต้องนอนให้ครบเพราะว่ามันจะมีโกรทฮอร์โมนหลั่งเราก็จะมี
อืม
เซลล์ใหม่ๆเกิดขึ้นออกมาตลอดเวลาเราก็จะหนุ่มเป็นสาวตลอดเวลา
อืม
อันนี้อันที่สามนะอันที่สี่ก็คือเรื่อง ฟัน
ทำไมอะคุณหมอ
โอ้โหถ้าฟันไม่ดีสักอย่างนี้นะ กินอะไรก็ไม่อร่อยแล้วก็
<laughs>
กินก็ไม่เคี้ยวไม่เคี้ยวลำไส้ก็พังอีก
ความทุกข์เนาะ
ความทุกข์เลยแล้วก็ถ้าไม่เคี้ยวสารที่เอาเข้าไปในร่างกายมันก็ไม่ได้ย่อย
เออ อื
ไม่ได้ดูดซึม
ม ค่ะ
ในนี้หมายถึงรักษาฟัน
อา
รักษาร่างกายตัวเองให้ดีต้อง check up ทุกปี
ตรวจร่างกายค่ะ
ตรวจร่างกาย check up ว่าไตตับไตไส้พุงมา มาพวก
เป็นยังไงบ้าง <laughs>
หัวใจสมองเรา จะต้องซ่อมตรงไหนบ้าง
ยัง ยังดีอยู่ไหม?
เราจะต้องรีบรักษาแต่เนิ่นๆนะ
<chuckles> ค่ะอาหาร
อ่ะแล้วกลับมาถึงเรื่องสำคัญที่เป็นพระเอกวันนี้ก็คือเรื่องอาหาร่นะ
นี ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละค่ะ
เออนี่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 เนี่ยชา
ชา ทำไมคุณหมอ
ชา
คุณหมอเอาชามาด้วยอะคะ?
ชานี่ทำให้เราลดไขมันในกระแสเลือดแล้วก็มีออกซิพวก
อ๋อ
antioxidant อยู่เยอะ กินเข้าไปแล้วก็จะทำให้เซลล์ร่างกายเราเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดเวลา
อืม
เนี่ย แล้วก็ ชาที่ดี จะต้องกินชาที่เข้มข้นหน่อย
ค่ะต้อง
ชาแดงๆนี่ดีที่สุดเป็นชาหมัก
คือร้อนใช่ไหมคะ ต้องดื่มแบบร้อนด้วย
เอ่อคือถ้าชาที่มันหมักแล้วก็ชงไว้นานเนี่ยมันจะฝาด พอฝาดเสร็จ
อืม
สารฝาดมันจะต้านคาเฟอีนที่อยู่ในนี้ไม่ออกฤทธิ์แล้วร่างกายจะสู่สมดุลลดการดื่มซึมไขมันในลำไส้
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้ มีแทนนินฆ่าเชื้อโรคมีอะไรต่างๆห้ามเติมน้ำตาลอะไรทั้งสิ้น
<laughs>
เดี๋ยวนี้กินชาเนี่ยพชาชักนี่นมทั้งนมข้นหวานทั้งโอ้ยสารพัดน้ำตาลสารพัดเลย
ค่ะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อืม
อันนี้กินชาชาจีนแหละ
อันนี้แค่อย่างแรกก็ดีและมีประโยชน์
อ่ะ อันที่หนึ่งนะอันนี้หนึ่งอันที่สอง
ค่ะ
อันที่สองคือปลา
ปลา
ปลานี่มีโอเมก้าสามนะครับปลาทะเลถ้าได้ดีจะเป็นปลาทะเลลึกก็จะลดไขมันไม่ดีในร่างกายเรานะอันนี้กล้วยน้ำว้าพระเอก
อืม พระเอกของเรา
กล้วยน้ำว้ากับผักผลไม้นี่ต้องกินนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ ชำระลำไส้เราล้างลดโรคกระเพาะ
อืม
มีไฟเบอร์เยอะเป็นผงละเอียดไมโครไฟเบอร์เลยนะกินเข้าไปเราดูดน้ำหาตัวแล้วมีหน้าที่ล้างลำไส้เรา
ค่ะ
ทำให้ท้องไม่ผูก
อืม
มีวิตามิน A B C D E ครบหมดเลยแล้วมีโปรตีนทริปโตแฟน แคลเซียมแมกนีเซียมมาสร้างยานอนหลับให้เราถ้าเจอแสงแดด
ค่ะ ต่อมาค่ะ
ผลไม้ผักผลไม้นะอ่ารวมทั้งมะระด้วยนะ
มะระดียังไงคะคุณหมอ?
มะระนี่เป็นยาวิเศษของคนอายุยืนของ ชาวเอเชีย
เขาบอกว่ามันขมมันดีใช่ไหมคะ
ครับขมก็เป็นยาเพราะว่าเป็นยาเย็น
อืม
แล้วมันก็ทำให้ปรับสมดุลร่างกายเราด้วยนะฮะหลายอย่างมากนี่มันละต้องกินเลยนะช่วย ทำให้ร่างกายเราไม่อักเสบกลุ่มที่สี่ก็คือกระเทียมกระเทียม
ออยออยนะคะอ๋อกระเทียมก่อนกระเทียม
กระเทียมนี่เป็นตัวลดการดูดซึมไขมัน
ค่ะ
แล้วมันป้องกัน การติดเชื้อในเส้นเลือดลดการอักเสบของเส้นเลือดป้องกันอัลไซเมอร์ป้องกันโรคหัวใจอันนี้คร่าวๆเท่านี้ก่อนนะฮะมีรายละเอียดที่ประโยชน์มหาศาลของกระเทียมมากมายก่ายกองเลย
ค่ะ หาทานได้ง่ายด้วย
แล้ว ทานง่ายด้วยนะฮะแล้วก็มันมีความฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
ที่ช่วย ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นด้วยนะฮะ
อืม
แล้วสุดท้ายเลยคือน้ำมัน
น้ำมันเนี่ยพวก oil ต่างๆ
องค์การอนามัยโลกได้แนะนำ ยู เอ็น นะว่า เราจะต้องกินน้ำมัน ที่มันไม่ตกตะกอนหรือว่าไม่ไป หยุดอยู่ตามเส้นเลือดน้ำมันเนี่ยถ้ามาจากธรรมชาติเลยโดยไม่ผ่านความร้อนไม่ผ่านสารเคมีเลย
ค่ะ
เป็นน้ำมันดีหมด อย่างมะกอกเนี่ย
อืม น้ำมันมะกอก
มาจากเม็ดเม็ดมะกอกที่สุกเต็มที่เรามาบีบน้ำออกมาเลย แล้วก็กรองออก
อ๋อ ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็เอามะพร้าวเนี่ยมาบีบเอาน้ำออกมาแล้ว ทำให้น้ำมันแยกตัวหรือว่าใช้ทำกะทิแล้วแยกน้ำออกไป
อืม
แล้วอันหนึ่งก็คือน้ำมันคาเมเลียเป็นน้ำมันจาก เมล็ดคาเมเลียคล้ายๆเกาลัดเนี่ยเอามาคั่วแล้วหีบน้ำออกมาถ้าเรากินสามอันนี้
ค่ะ
แอล ดี แอล จะไม่ขึ้นจะลงด้วย
ค่ะ
แล้วทั้งสามอย่างนี้มีอันเดียวที่ถูกความร้อนแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยก็คือคาเมเลีย
ค่ะ ประกอบอาหารได้เลย
ได้ถึงสองร้อยห้าสิบองศาไม่ไหม้แล้วก็ไม่เป็นมะเร็งแต่สองอันนี้ไม่ได้นะ
โอ้ ทนความร้อน
แปดสิบองศาก็เริ่มไหม้ละ
อืม ค่ะ
ถ้าเรากินอย่างนี้ได้ ยู เอ็น บอกว่า อายุจะยืนร้อยปีเลย
โอ้โฮ
แล้วออกกำลังกายเพิ่มขึ้นไปด้วยอาจจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีเลยออกกำลังกายลมดีมีเพื่อนคุยนอนหลับให้พอแล้วก็รักษาฟันตรวจร่างกายดี
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้อายุยืนอย่างแน่นอน
ที่สำคัญเรื่องของบุหรี่แล้วแอลกอฮอล์ด้วยคุณหมอต้องงดด้วยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนั้นเป็น
เออ
ตัวที่เราต้องหลีกเลี่ยงเลยอย่างสิ้นเชิงไม่ไม่ดื่มไม่สูบเลยเด็ดขาด
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็เทคนิคเคล็ดลับที่คุณหมอนำมาฝากถ้าทำได้คุณผู้ชมอายุยืนแน่นอนนะคะจะเอากี่ร้อยปีดี <laughs>
เอาสักร้อย ปีขึ้นไป
เออ
ก็เซลล์มันก็ ไม่ค่อยอยู่เป็นเพื่อนเราละ
เสื่อมไปตามสภาพนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆเลยคุณผู้ชมลอง
เสื่อมไปตามสภาพครับ
checklist ดูนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณหมอพรเทพนำมาฝากนี้หาได้โดยทั่วไปเลยแล้วก็เรื่องเคล็ดลับก่อนหน้านี้สี่ข้อเราก็ทำได้ง่ายๆนะคะอย่าลืมนะคะร่างกายเราสุขภาพเราชวนคนที่เรารักมาออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์แบบนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์.